สวัสดีพี่น้องยามแลงๆพี่น้องมื้อนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยมารับงานช่วงแลงรับจ็อบ
แม่พ่อปั่นทำไม
มาพบกันกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด คือเก่าพี่น้องเอ้ยรถคันน้อยคันน้อยไปอัน ไปไถอยู่นะคะพี่น้องไปไถโคกขี้หินพู้นล่ะอย่าลงไปนะคันน้อยไปไถอยู่โคกขี้หินพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หกโมงแล้วนะพี่น้องนี่หกโมงแล้ว
แม่ปั่นทำไมน่ะ
มารับจ็อบประมาณแปดไร่
แม่ปั่นให้อะไรน่ะ
ฮะปั่นปั่นกบเม็ดข้าวไง ปั่น
ปั่นให้อะไรแม่ใครมาใช้แบบนี้โดนดึงออกเลย
พ่อแหละพ่อมาไถเมื่อเช้าแล้วก็ปั่นเลย อันนี้ก็เพิ่นไปติดต่อเมื่อเช้านี่นะคะพี่น้อง บอกว่าอันฟ้าวพี่น้องเอ้ยฟ้าวสิอันลงไปหาลูกอยู่กรุงเทพ
แสดงก็เล่น
ฮะ
ก็เล่นอยู่ค่ะ
ว่าลงไปหาลูกอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องฟ้าวก็เลยไถแล้วหว่านเลยพี่น้องเอ้ยที่แรกก็ว่าว่าละไถซื่อๆนะพี่น้องว่าละไถแล้วละเอารถไถน้อยคาดเอาบัดนี้ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกะทันหัน ก็หว่านเลยไถแล้วหว่านนำหลังเลย
ใครจะมาว่า
พี่น้องเอ้ยจักมาเปลี่ยนผาน เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่ล่ะพี่น้องบัดนี้ เป็นคือกันบ่ล่ะไทเจ้า เออ
อาลีข้าวอาลี
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่ล่ะบัดนี้
อาลี
แถวบ้านเจ้าไร่ละเท่าใดพี่น้องแถว แถวนี้นครพนมบ่ว่าขี้หินบ่ว่าขี้ดินทรายบ่ว่าดินทามดินหยังก็ไถปั่นห้าร้อยนะพี่น้อง
นี่
ไถปั่นห้าร้อยแต่อันปีใหม่ลุยงานตั้งแต่ปีใหม่รวมทั้งงานปรับนะพี่น้องแต่แต่อย่าลงไปนะ น้องเดียอย่าลงไป แต่ปีใหม่มานี่เบิดน้ำมัน เบิดน้ำมันแสนสองเลยพี่น้องเอ้ยเงินขายข้าวเบิดแอบแหยบพี่น้อง เงินขายข้าวเบิดแอบแหยบเลยไถจั่งไถเงินเซ็นพี่น้องเอ้ยเก็บเดือนสิบสองพู้นแหละเงินต่อเฟียงพู้นแหละพี่น้องบัดนี้ เออ เงินหมุนน้ำมันก็สิบ่มีพี่น้องเอ้ย เป็นคือกันบ่ล่ะ ได้เจ้าใดจ่ายสดก็ไคแหน่ จะไคแหน่พอได้ไปหมุนน้ำมันแหน่นะพี่น้อง
แม่น้องเดียกระเดิดแล้ว
ครับ เงินเงินแสนแสนเอ็ดนะพี่น้องขายข้าวได้ ไป ไปซื้อน้ำมันล่ะพี่น้องเอ้ยเหลือหมื่นเดียว <laughs> คิดเอาแล้ว ช่วงนี้น้ำมันแพงนะ อะไร อะไรก็แพงขึ้น ขึ้นแบบเท่าตัว อะไร ใบลอตเตอรี่เราเคยซื้อแปดสิบ เดี๋ยวนี้ก็ร้อย ร้อยห้าบาท พ่อ พ่อถามน้องเดียว่าสนุกไหม สนุก บอกพ่อสิสนุกครับ ปั่นกะ ปั่นรอบเดียวนะคะพี่น้องนี่ ปั่นรอบเดียว บางคนเพิ่นก็ว่า นาบิ่งน้อยเนาะพี่น้องก็ทำ โอ้ ลอตเตอรี่จนโคตรพี่น้องเอ้ย ตำตอ พู้นน่ะ ตอ นี่แหละพี่น้อง อุปสรรคที่ต้องเจอมันก็ต้องมี ตำตอ ปานน่ะ ปานน่ะติว่า อั่น แพงพี่น้องเอ้ย สองร้อยห้าสิบว่าแพง บัดไปตำบักขี้หินแข้วออกสองอันก็ไปแล้วหั้น สองร้อยสิบบาทแล้วหั้น แม่นบ่ล่ะ ใบละ ใบละร้อย ใบละร้อยห้าบาทเนาะพี่น้อง ไปตำบักขี้หินโคกเราก็ไปแล้ว เบอร์หนึ่งก็ไปแล้วร้อยห้าบาท ค่าสึกหรอตัวอื่นเดะซะพี่น้อง ก็สู้ต่อกันหลายแหม
น้องเดียนะ
ครับ
น้องเดียกันแบบนี้
<chuckles> สนุกไหมล่ะ
อ่าหนู
เห็นไหม อย่าวิ่งไปหาพ่อนะ อยู่นี่ อยู่นี่ประมาณ ประมาณไร่หนึ่งแล้วก็ไปต่อดินทามเนาะพี่น้อง ไปต่อดินทาม บางคนก็ว่าในกกไม้บ่เก็บให้นะคะพี่น้อง เก็บก็เก็บห่าง เก็บห่างก็เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งเก็บห่างเมื่อกี้นี่ หั้นแหล้ว มันตำตอพี่น้อง เออ คนบ่มีบ่จักเนาะค่ะเนาะ คนบ่มีบ่จัก เป็นหยังจั่งเก็บห่าง เห็นแหน่มันตำตอเมื่อกี้นี่ ลอตเตอ ลอตเตอรี่จนโคตรพี่น้องเอ้ย บางคนก็บอกว่าเก็บนำต้นหมอกต้นไม้ เออ คือเก็บห่างแท้ คือไถห่างแท้เพิ่นว่า ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง เขาติก็เอารถไถน้อยคาดเอาเนาะ
แม่เบิ่งนะ
ดูอะไรครับ สนุกไหม สนุกไหม มาสวัสดีครับก่อน
ดี
มาสวัสดีครับก่อน
แม่พ่อจะไปทำงาน
พ่อไปทำงานทางนั้นแล้ว มาบ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ